สวัสดีครับพี่สวัสดีฮะอ่าน้องต้าสวัสดีครับ ไอ้ตรงตรงไหนดีฮะอ่ะแต่เดี๋ยวต้า ต้าตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่พีเชิญเลยนะครับ มานะฮะเดี๋ยวนี้พูดคุยกันสักเล็กน้อยนะฮะ
สวัสดีครับครับ
อ่าเดี๋ยวให้แนะทักทายแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ
กับทุกท่านที่อยู่ในโรงภาพยนตร์ของเราในรอบนี้ดีกว่าครับอ่ะเชิญเลยฮะ
โอเคสวัสดีครับทุกคนผมตาชาราครับ
นี่
สวัสดีครับผมพีทนะครับ
ครับผม สุดยอดมาก
สุดยอดมาก
เออนี่ฮะพอเราดูเราดูแล้วช่วงแรกๆเลย นี่ต้อง yes sir ว่ะ sir yes sir ฮะ
Yes sir
yes sir เลยอะดูแล้วโอ้ yes sir <laughs> นะฮะเดี๋ยวถามก่อนแล้วกันนะครับทั้งทั้งสองท่านเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับต้าครับ
ครับ
เราได้ชมไปแล้ว ปกติถามนิดนึงว่าปกติเราดูเกี่ยวกับพวกแอนิเมชันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหมฮะ
ครับ อ่าผมเคยดูแอนิเมชันแค่เรื่องเดียวแบบ One Piece อะไรพวกเนี้ย
อืม อ่า
ใช่ใช่แต่แต่ถ้าในในโรงจะไม่ค่อยครับใช่นี้เรื่องแบบแรกๆเลยที่ที่ที่ได้มาดูในโรงอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม สมมุติว่าให้ดูภาพเฉยๆ แล้วเราไม่ได้เห็นเสียง ไม่ได้เห็นลวดลายต่างๆ คิดว่าฝีมือระดับนี้คือระดับไหนฮะเมื่อสักครู่
โหดีมากคือแบบ ซี จี อะไรแอนิเมชันคือแบบดีมากๆเลยเรื่องหนึ่งเลยก็แบบผมอยากให้ทุกคนแบบสนับสนุนอ่าแอนิเมชันไทยไปเรื่อยๆนะผมรู้สึกว่าแอนิเมชันเรื่องนี้คือดีมากแบบดีแบบ the best เลยใช่
ใช่ไหมฮะโอ้โหสุดยอดมากจริงๆนะครับ ด้านนี้ด้วยเออบ้างดีกว่าพี่พีทเป็นไงบ้างครับ จากที่เราแบบดูบทบาทได้เขียนบทไปแล้ว ทีนี้เราได้เห็นบนแบบจอยักษ์ใหญ่ออกมาเป็นเป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ ความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
ก็ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ภูมิใจมาก ดีใจมาก เพราะว่าต้องต้องบอกว่าทีมงานทั้งหมดนะฮะ
อืม
ใช้เวลากันนานมากประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วกว่าจะ
อืม
ทำออกมาได้ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ในเรื่องของแบบบทเส้นเรื่องต่างๆ อันนี้แบบพูดโดยที่เป็นตัวแทนของทุกคนนะครับ เราสามารถจะเรียนรู้ประวัติหรือว่าเรื่องราวของรามเกียรติ์ได้จากในนี้ได้เลย เพราะว่าบางเส้นเรื่องหรือว่าการเชื่อมโยงถ้าเกิดไปเทียบเส้นเรื่องจริงมันก็จะมีอิงกันบ้างบางอย่างด้วย ใช่ไหมฮะ
ครับก็คือเรา ตอนตอนที่เราทำเรื่องนี้ครับ เราก็จะเก็บเก็บบางอย่างไว้ที่ที่ของเขาแต่งไว้อะมันดีอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เอามาผูกให้กับเข้ากับบริบทในสังคมไทย
อืม
แล้วก็ใส่
ครับ
ครีเอทีฟของพวกเราที่เราต้องการที่จะนำเสนอออกไป
อ๋อชอบมากเลยถ้าเกิดว่าไหนมีใครเคยแบบว่าเรียนรู้เรื่องรามเกียรติ์มาก่อนนะฮะใช่ไหมมันใกล้เคียงมากเลยโดยเฉพาะผมชอบที่ปกติแล้วพาลีเขาจะมีแบบเป็น
ครับ
buff พิเศษไม่เหมือนคนอื่น ที่ได้พลังมาสามารถดูดพลังคนอื่นมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ใช่ครับ
พูดเหมือนเป็นเด็กสายเกมนิดนึงแต่พอมาดูแบบนี้ใช้แทนเป็นแบบภูตโลหิตสุดยอดมากนะทำให้อินมากแล้วก็เข้าถึงเส้นเรื่องได้มากยิ่งขึ้นเลย
ครับ ภูตโลหิตเป็นไงฮะน่ากลัวไหมครับ
แอบถามนิดนึงถ้าเกิดว่ามีแบบฟิกโก้ figure ตุ๊กตาออกมานี่จะอุดหนุนไหมฮะ
คุณโนนค่ะ
โอเคครับครับ
เช็คตลาดก่อนเลย
ครับน่าน่าจะมีนะฮะอันนี้แอบบอกครับ
อืม แต่รู้สึกแบบแวบแวบแวบว่ามีแบบพูดวาลีอยู่บ้างนะฮะ
อืมครับ
เป็นไงครับต้าครับเราชอบซีนไหนหรือว่าฉากไหนเป็นพิเศษที่ตอนนี้ดูแล้วยังรู้สึกว่าโอ้โหติดตาอยู่เลย
ทาราครับ ทาราคือไม่ตอบ
อ่าถ้าส่วนตัวผมผมชอบไอ้ซีนในท้ายที่อะไรอ่า เวลากับวายุใช่ไหมครับแบบ ร่วมกันสู้แบบรวมร่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อยแล้วก็แบบชนะอะไรเงี้ยใช่แบบผมชอบมันแบบ
อืม
impact ดีอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่ไหมซีนนั้นคือแบบยิ่งใหญ่มาก
ใช่ใช่ยิ่งใหญ่มากแบบตอนกลับมาที่แบบฟื้นมาแล้วแบบมันรวมพลังกันสู้เฟี้ยวมาก
ขอบคุณครับ
เฟี้ยวมากจริงนะฮะเราเยสเซอร์ของเรา
ครับผม
พี่พีทครับเราพี่พีทรู้สึกว่าประทับใจนะฮะฉากไหนบ้าง จริง ๆ แล้วพี่พีทเป็นคนแบบว่า เรียบเรียงบทต่างๆ พอเรามาเห็นเป็นภาพปุ๊บมีซีนไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงตามในภาพในหัวของเราเป๊ะเลย
ก็จริงๆโอ้โหตอบยากฮะจริงๆชอบทุกซีนนะครับชอบทุกซีนแต่ซีนที่ ชอบที่สุดเหรอฮะน่าจะตอนนี้อยากเปลี่ยนชื่อตัวเองนะฮะ
ครับ
อยากอยากชื่อพี่ทศนะฮะ
โอ้ อ๋อว่าแล้วผมก็ผมกำลังเนี่ยนั่งมองหน้าตรงนี้อยู่ว่าผมไปคุ้นตรงไหนนะ เราไปเจอพี่พีทเอ๊ะหรือว่าเปิดตัวอ๋อพี่ทศเมื่อกี้ อย่าบอกนะ ว่าเป็น inspire มาจากด้านใน
ต้องขยับแว่นเรียกพี่ทศก็ได้
เออโอ้นี่ถือว่าเป็นแบบตัวละครลับเลยนะ
ครับ
<laughs> Secret แล้วได้อย่าเพิ่งไปบอกใครนะทุกคนใครดูก่อนรอบแรกของเราวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็โอ้โหมีหลากหลายซีนที่แบบประทับใจทีนี้ครับต้าครับเมื่อกี้ดูไปแล้วอย่างที่บอกว่าชอบซีนที่แบบรวมกันนะครับสองตัวละครนะฮะนักรบบนตา
ครับ ครับ
เรามี character ไหน หรือว่าตัวละครไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชอบตัวละครตัวนี้จังไม่ว่าจะเป็น character นิสัยต่างๆของเขามีไหมฮะ
อ่ามีมีมีครับผมชอบเอ่อวายุ
วายุ
อ้าว
ใช่เพราะว่าแบบเหมือนเป็นเป็นเด็กที่ร่าเริงอะไรเงี้ยเป็นเด็กที่ร่าเริงคนหนึ่งแบบมีชีวิตแจ่มใสมากแบบ
ฉันบอกแล้วว่าน้องเหมือนน้อง เหมือนน้องเลย
เออ
ร่าเริงมี energy อะไรเงี้ยแต่พอแบบอ่าถึงเวลาทำงานถึงเวลาที่แบบเออต้องทำหน้าที่แบบ
ตัวเองใช่ไหมล่ะ
เขาเขาทำได้แบบสมบูรณ์แบบมากเต็มที่มากแล้วก็ตั้งใจมากอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าแบบ
เหมือนเธอเอง
วายุแบบมีเสน่ห์อะไรเงี้ยใช่
อืมนะฮะจริงๆเราเนี่ยเวลาเราทำงานกับเพื่อนนี่ก็คล้ายๆกันเหมือนเลยนะ
คล้ายๆใช่
วายุกับเวลากับใครครับช่วงนี้อ่า
ใช่ Yellow ใช่ Yellow Yellow
เยลโล่นะฮะก็พอๆกันเลยคล้ายกันเลยนะครับนะแล้วฝั่งพี่พีทล่ะครับ
พอ
เอ่อขอสองตัวได้ไหมครับ
ได้เลยฮะ
คือตัวแรกต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เรารักที่สุดแต่รักจนเราต้องเก็บไว้ให้มีภาคพิเศษของเขาก็คือ
อืม
อืม
ทารา
นี่เหรอครับคนนี้เหรอฮะ
ทาราก็คือน้องหัวทองครับตอนท้าย
อื
นะฮะ
ม
ถ้าถ้าถ้าคนประกาศตามหากันตอนเนี้ยก็คือ ก็คือนี่แหละฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เรา อินมากกับเขาก็เขามีความ ความรักที่บริสุทธิ์ความรักในพี่ชายของเขาฮะแล้วก็ทุ่มเทที่จะตามหา
อืม
พี่สะใภ้ก็คือลักษมันนะฮะที่ที่ชอบนะครับ
อืม จริงเนาะเชื่อว่าลักษมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แบบหลายคนแบบหลงรักมาก
ครับถึงแม้ว่าเขาจะสู้ไม่เก่งนะฮะแต่เขาก็ทุ่มสุดตัวคือใช้ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเลยจนตอนตอนท้ายเนี่ยเขาค้นพบพลังพิเศษของตัวเองครับ
อืม พลังที่ศูนย์
เก่งมาก
ใช่ไหมคิดได้จริงๆอ่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยดูในเส้นเรื่องอื่นๆหรือคนที่เอาความเป็นรามเกียรติ์เอา
ใช่
เอ่อเอ่อองค์พระลักษมณ์พระรามเนี่ยมาทำเป็นหนังต่างๆพระลักษมณ์จะโดน เหมือนโดนบูลลี่เยอะที่สุดเลย <laughs> นะฮะจะโดนทุกอย่างก่อนเลยไม่ว่าจะอะไรมาก็แล้วแต่
ใช่ ฮะเราก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เสียสละ
อืม
มากเลยเราก็เลยเฮ้ยเขาต้อง มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะทำไมเขาถึงเสียสละได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
นะฮะเราก็ถือว่าสร้างสีสันเลยเนาะ
ครับ
ฮะ
แล้วทีนี้ผมถามนิดนึงครับต่อเนื่องเลยกับพี่พีทมีซีนไหนหรือว่าบทช่วงไหนที่โอ้โหหินมากๆเลย ที่รู้สึกว่ากว่าจะผ่านมันมาได้นี่ยากมากเลยครับ
ฮะจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมเป็นทั้งโปรดิวเซอร์เป็นทั้ง คนที่ตามคนที่หาทุนมาทำด้วยนะฮะแล้วก็ร่วมเขียนบทด้วยนะครับเราจะมีทีมเขียนบทนั่นแหละนะฮะแต่ขอเป็นตัวแทน
ครับ
จริงๆสิ่งที่ยากที่สุดคือโจทย์ในการที่จะต้องเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ เราอะ research มามากมายมหาศาลเลยให้มาอยู่ในแค่เก้าสิบนาที
อืม
ฮะนั่นแหละครับคือโหดมากที่สุดก็คือมันจักรวาลนี้มันใหญ่มาก แล้วเราจะเอาซีนไหนยกมาให้เล่าให้อยู่ภายในเวลาเท่านี้จำกัดเนี่ย ฮะนั่นแหละคือคือการความยากที่สุดของงานเขียนบทครับ
อืมนะฮะนี่คือแบบจุดที่ยากมากๆเราต้องแบบรวมจากหลากหลายฝ่ายทั้งข้อมูลทั้ง
ครับ
research ต่างๆด้วยนะครับทีนี้
ครับ
สมมุติว่า วันนี้เมื่อกี้เราแอบเห็นแล้วแหละว่าน่าจะมีอะไรต่อเนื่องมีตัวละครหนึ่งชื่อทาราด้วย เราก็จะเห็นว่ามีอ่ะคุณคุณเก่งใช่ไหมฮะก็จะมีแบบ
ครับ
inspire มาจากคุณเก่งบ้างสมมุติสมมุติ
อืมครับ
สักภาคหนึ่งหรือภาคต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีให้เดี๋ยวมีต้าให้
มีผมให้ด้วยเหรอครับ
ต้าอยากจะมีพลังอะไรหรือแบบตัวละครไหนไหมมีไหม
โอ้ยเอา
สมมุติเราดูแล้วเอาจินตนาการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้วนๆตรงนี้เลยไม่ต้องบอกว่าเอาความสมจริงหรือว่าอิงจากหลักฐานความเป็นจริงก็ได้
อืม
อืมมีไหมเราอยากจะมีพลังอะไรอย่างนี้ไหม
อ่าผมเป็นอ่าเหมือนเหมือนเวลาเลยกันเวลาใช่ผมรู้สึกว่าเฟี้ยวมากแบบพลังแบบเก่งอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วผมมันมีซีนหนึ่งตอนตอนที่สู้กันแรกๆที่
ครับ
เอามือที่มือขาดแขนขาดอะไรเงี้ย
เอามือขาดแขนขาด
ใช่ใช่ใช่ผมรู้รู้สึกว่าเท่มากแบบรู้สึกแบบยิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ยใช่
เออจริงๆนะก็ไม่ติดนะที่มีเวลาแล้วก็มีทารานะ
ครับ
เดี๋ยวรีบไปบอกทีมงานให้ฮะอันนี้ให้ให้ความรู้นิดนึงแล้วกันนะครับ
อ่า ครับ
คือตัวเวลาเนี่ยฮะเราเขาเป็นบุตรของพระกาฬพระกาฬแต่ตอนนี้กลายเป็นทาสพระกาฬไปแล้ว
อืม อืม
นะฮะก็คือถ้าเราไปที่จังหวัดลพบุรีครับจะจะเห็นศาลพระกาฬถ้าไปดูศาลพระกาฬเนี่ยจะเห็นว่าพระกาฬเนี่ยแขนขาดไปสองข้าง
อืม อ๋อ
นะฮะนั่นคือเราอิงมาตามนั้นว่าพระกาฬในประวัติของพระกาฬก็คือเสียสละ ตัดแขนตัวเองเพื่อปกป้อง ชาวลพบุรีอย่างนั้นนะครับ
อืม
ก็คือ เราก็เลยอิงมาว่าเวลาได้เสียสละแขนของเขาทั้งสองข้างครับ
อืมนะฮะเดี๋ยวเราไปเปิดหากันว่ามีตำนานอันไหนเหลืออยู่แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่พีทด้วยพี่พีทผมขอสักสักหนึ่งนะฮะบุตรของพระกาฬไม่น่าจะมีคนเดียวน่าจะมีสักคนนั่นแหละนะน่าจะเหลือสักคนสองคนแหละเนาะ
ได้ ได้ได้
นะครับเอาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีต่อเนื่อง
ครับ
ได้เห็นไปแล้วในช่วงท้ายเราอยากเห็นอะไรในภาคต่อบ้าง
ผมก็อยากเห็นเนื้อเรื่องที่เอ้ยผมผมอยากรู้ว่าจะจะเล่าอะไรต่อจะจะจะไปยังไงต่อจะแบบเข้มข้นขนาดไหนเนื้อเรื่องจะเฮ้ยเริ่มเริ่มมายังไงแล้วก็จบแล้วจะมีเป็นไตรภาคอีกไหมอะไรเงี้ย
ครับ เออนะฮะ
ใช่
ว่าไงครับพี่พีทครับต่อเนื่องหลังจากนี้เมื่อสักครู่นี้แอบมีทิ้งตอนท้ายไว้ว่าเป็นในนักรบมนตราสู่สะพานสู่ดาว
สะพานสู่ลงกา
อ่าสะพานสู่โลกานั่นเอง
ครับ ครับ
เราจะได้เห็นอะไรบ้างแอบนิด็นึงได้ไหมฮะ
ก ถ้าเราเห็นใน เอ็ม วี อะฮะถ้าไปดูใน เอ็ม วี ของสองปีที่แล้วของเก่งชาก็จะมีซีนต่างๆในนั้นแหละ บ้าง นิดหน่อยในนั้นนะฮะถ้าเราไปดู
อืม
ครับแล้วก็จะเป็นต้องบอกว่าปฐมบทอันนี้ฮะที่เราได้ชมกันไปแล้วแค่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง สองพระเอกของเราสองคนนี้ยังไม่ได้ทำงานชิ้นหลักเลยฮะ
อ่า
ถูกไหมฮะอันนี้เราแค่ set up เรื่องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้ดูว่าพระเอกสองคนนี้เขาจะวาดลวดลายกันเต็มที่ยังไง
เพราะว่า
ครับ
เอ่อจักรพรรดิทศกัณฐ์ก็ยังออกมานิดเดียวยังไม่เห็นพลังที่แท้จริงของเขาเลย
ครับยังไม่ได้เจอพี่ทศเลยครับ
ยังไม่เจอพี่ทศเลยนะครับตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับแอบบอกได้ไหมฮะ
เยอะมากแล้วฮะได้ดูกันแน่นอน
อื
ครับแต่ว่าในรูปแบบใดอะไรยังไงเดี๋ยวขออุบไว้ก่อน
ม โอ้โหให้ลุ้นกันตลอดเลยเอาเป็นว่าผมอยากให้แบบมีหลายๆภาคเหมือนอันนี้เหมือนกันเขาว่าเจ้าของไตรภาคไม่ไตรภาคและสี่ภาคแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่
สี่สี่ภาค
ของเรา
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะตามไปติดๆ
ใช่ ใช่ครับ
อยากจะให้แบบคู่กันคู่ขนานกันไปเลยนะฮะนะ
ตาม
ครับผม
ทั้งสองเรื่องนี้นะครับสมมติถ้าเกิดว่ามีต่อเราจะสนับสนุนกันต่อไหมฮะ อ่าผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน
ขอบคุณมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นนะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยครับ ทีนี้ช่วงพิเศษเลยแล้วกันนะครับสำหรับทุกท่านที่อยู่ที่นี่ครับมีอะไรอยากจะบอกหรือว่ามีอะไรอยากจะถามเป็น คิว แอนด์ เอ ให้เลยครับยกมือบอกได้เลยเดี๋ยวให้สัก สองถึงสาม คนอ่ะด้านนี้เชิญเลยครับ แล้วก็ข้างกันด้วยหนึ่งสองข้างกัน เชิญเลยครับด้านนี้ยืนเลยครับยืนเลยฮะ
ขอถามเกี่ยวกับบุษบาหน่อยครับได้เอ่อ reference มาจากไหนครับ
บุษบา inspire มาจาก
ใช่ครับ
ตัวละครไหนใช่ไหมครับ
ก็จะมีคนแกะเจอแล้วแหละในใน ในโซเชียลครับ จริงๆนางบุษบาคือนาง inspiration จากนางบุษบามาลีนะฮะ ที่เป็นนางอัปสรที่อยู่ในเรื่อง อยู่ในอยู่ในรามเกียรติ์จริงๆนะฮะ
อ๋อนะฮะก็คือนางบุษบา
นางบุษบามาลีเป็นนางอัปสรนะเป็นเป็นนางฟ้าอยู่ในเรื่องครับ
นะฮะหนึ่ง คำถามคำถามต่อไปเอาใครครับเมื่อกี้เห็นยกด้านนี้ด้านนี้ใกล้ๆกันเลย เอา อ่ะได้อาทิตย์ละคนได้เดี๋ยวสลับมาด้านนี้นะฮะ
อยากถามว่าดีไซน์เสื้อผ้าชุดเกราะอย่างเงี้ยค่ะได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร
งั้นขอตอบแทน Art Director แล้วนะครับเขาก็ได้แรงบันดาลตอนตอนแรกเราให้โจทย์ไปก่อนว่ามันจะเป็นชุดที่ ชุดเกราะของพระเอกนะฮะมันจะเป็นชุดที่เป็นพลังมนตราคือมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนาโนผสมกับเวทมนต์นะแล้วก็เหมือนกับทาง Art Director เนี่ยเขาก็ไปแกะมาว่า ชุด มีบางใส่บางอย่างที่อยู่ในชุดรามเกียรติ์ชุดโขนจริงๆเนี่ยเข้ามาแทรกลายต่างๆแล้วก็มาประกอบกับจินตนาการว่าเป็นชุดนาโนเทคโนโลยีที่มีพลังมนตราผสมอยู่ด้วยนะฮะเลยออกมาเป็นชุด
คือในในนั้นน่ะมีพี่ทศจริงหรือว่าอันนั้นน่ะคือนักวิทยาศาสตร์ที่
final ที่ให้พวกเราเห็นครับผม
เดี๋ยวฉัน
คุณทศ
โอ้ลึกซึ้งเนาะ
ยกมือให้แล้วเธอตอบ
ลึกซึ้งมาก
ลึกซึ้งมากลึกซึ้งมากเลยนะฮะอ่ะคนต่อไปด้านนี้
แล้วเธอถาม
ไม่นู่น
ครับ นี่นี่เมื่อกี้ด้านนี้ครับ อ่า
จะถามอ่ะ
แล้วก็เมื่อกี้แอบเห็นอีกหนึ่งคนแล้วกันเนาะเดี๋ยวได้อีกหนึ่งคนด้านนี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อย ไม่ทันแล้ว
จะถามนะ
ครับผมผมอยากจะถามว่าทศกัณฐ์เนี่ยมีหลายร่างใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าคราว
ไม่ได้มีคนเดียวใช่
จะถาม
นี้เลย
หรือเปล่า
อันนี้จะถามอันนี้
โหอันนี้ก็
อ่า
spoil สิฮะ แต่แต่แต่ตอนนี้มี ให้เห็นมีมีสองร่างแล้วนะฮะ
เห็นไหม
ครับตอนนี้นะฮะ
เอ่อตอนนี้ได้เห็นแล้วสองร่าง
ก็คือ
อืม
พี่ทศ
นี่แหละฮะที่เฉลยไปว่าพี่ทศนั่นแหละครับแล้วก็ มี
ยักษา
ทศกัณฐ์ตัวใหญ่ๆอีกตัวหนึ่งเนี่ยฮะเท่าที่
อ่า
อืม
เห็นนะฮะแต่อันนี้บอกไม่ได้จริงๆครับต้องไปติดตาม
อ้าวถ้าเกิดพี่พีพูดมาอย่างนี้นี่เราสามารถอิงตัวละครอื่นได้เลยนี่หนุมานก็คือแบบมีพลัง แบบแยกร่างหาวเป็นดาวเป็นเดือนแบบนี้แสดงว่าเราจะต้องรอลุ้นกับพลังต่างๆอีกเรื่อยๆเลยฮะ
ก็คือ ถ้าคอเกมอะฮะก็จะรู้แล้วว่า skill มันจะเพิ่มเรื่อยๆนะในระหว่างทางถูกไหมฮะ
นี
เหมือนกับ่เกมนะครับต้องเก็บ skill อันนี้เพิ่งเริ่มนะฮะเพิ่งจะได้ skill แรกเท่านั้นเองครับ
อืมเอามีเกมแล้วเหรอเราต้องลุยแล้วนะ
มี
ตอนนี้มีเกมนะฮะลักษมันเหินเหินเวหาไปเล่นกันได้ทาง Android ครับ
ดาวน์โหลดได้ดาวน์โหลดได้เมื่อกี้อ่ะมีอีกหนึ่งคนแล้วกันครับคำถามสุดท้ายของเราในช่วงนี้ มีไหมครับหรือหมดแล้วเอาด้านนี้นี่ข้างหลังข้างหลังคุณก้าวหรือตรงไหนดีโอ้หลายคนมากเลย
เออสงสัยว่าถ้า
อ่ะท่าท่านี้ใช่ไหมอ่ะท่าที่เหนือชีวิตใช่ไหมครับ
ท่าท่ามาจากไหนคะ
ท่าเรียกว่าท่ามุทรานะฮะมนท่ามนตรานะครับ แต่ว่ามันเป็นท่ามุทราฮะมันเป็นท่าที่ adapt มาจากโขนนะครับ
อ๋อที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับครับ
ก็คือเราร่วมเป็นแบบนี้
ฮะแล้วก็เป็นท่ามุทรา
เฮ้ยชอบมาก
ของอ่าอินเดียเขาจะมีท่าแบบเนี้ยแบบนารูโตะอะฮะเขาเอามาผสม
เดี๋ยวรีวิวเลย
อืม อ๋อเราเราแสดงว่าของเราก็จะมีท่าไว้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อผมว่าแล้วทำไมวันแรกเราแถลงข่าวเห็นพวกพี่ไบร์ททุกคนแบบ
อืมอืมอืมใช่ใช่
โพสท่ากันเยอะทุกคนเลย
ครับใช่ครับ
เท่มาก นะฮะอ่ะได้ได้ที่มาของท่าแล้ว ทีมงานมีเวลาได้อีกสักนิดนึงนะครับนะครับหมดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีรอบต่อไปด้วย
ครับผมครับ
นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราให้นะครับทั้ง สองท่านมอบโชคกันสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมีเป็นกล่องนะฮะ lucky draw ของเรา ซึ่งแจกทั้งหมด ห้า รางวัล ใช่ไหมครับ ห้า รางวัลนี้นะครับ จะจับตัวรางวัลจากที่นั่งของผู้โชคดีของเราครับอ่ะคนรับรางวัลก่อน เชิญเลยฮะ งั้นขอ
อันนี้กี่ใบนะครับ
ขอต้าสองใบแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวขอพี่พีชสักสามใบ โอเค นี่นะฮะ เดี๋ยวต้าประกาศได้เลยนะ
โอเคครับคนแรกนะครับ C T H สิบสามครับ H สิบสาม yes sir
H สิบสาม
alright โอเค
อ่า
ส่วน C ต่อไปนะครับ C T D สี่นะครับ D สี่
D สี่ครับ
อ่า D D dog นะครั บ
D dog D dog เชิญเลยฮะ
ใช่
งงตกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไม <laughs> มีไหมมีไหมเดี๋ยวแสดงตัวนิดนึงนะครับ เมื่อกี้มีเอ่อ H สิบสาม H ฮ่องกงนะฮะสิบสามแล้วก็
สิบสาม
D สี่นะครับ รายงานตัวอยู่อ่ะยังอยู่อยู่นะฮะสองท่านใช่ไหมครับ H สิบสาม D สี่
โอเค
ฝั่งพี่พีชครับ
ดีหนึ่งครับ
D หนึ่งครับ D หนึ่งใครนั่ง D หนึ่งอยู่ เออยกมือ มีไหมเอ่ย D หนึ่งนับหนึ่ง D หนึ่งนับสอง D หนึ่งนับสามโอเค เดี๋ยวเราจับใหม่หนึ่งรางวัลครับ เลขต่อไปได้เลยครับ
ครับแล้วก็ I ยี่สิบครับ
I ยี่สิบครับ I ยี่สิบอ่ะด้านนี้ โอเค
ฮะ
แล้วก็ I ยี่สิบเอ็ดครับ
I ยี่สิบเอ็ดครับ เอานั่งข้างเลย เอามาพร้อมกันเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมีจับซ่อมหนึ่งรางวัลใช่ไหมฮะ มีจับซ่อมหนึ่งรางวัล นะครับ
ชอบ
จับซ่อมขออีกหนึ่งรางวัลนะครับแทนดี
ดูน้องไว้ลูก
หนึ่ง น้องยังงงอยู่เลยฮะ
ดี สิบสี่ครับ
ดี สิบสี่ ครับ อยู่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 ด้านนี้ฮะ ดี สิบสี่ ครับโอเคงั้นครบเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเดี๋ยว
เราดีใช่ไหม
รับรางวัลนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับพร้อมกับพี่พีทรวมไปถึงกับต้าของเราด้วยนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ข้างบน
ดี หนึ่งครับเออขออภัยครับ ดี สี่ ครับเชิญเลยครับ ทีละคนได้เลย ตรงกลางเลยครับตรงกลางเลยครับ ในนี้ก็จะมี ลายเซ็นนะฮะของพี่พีทด้วย เดี๋ยวทีทีละท่านเลยก็ได้ครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกท่านเดี๋ยว standby ด้านนี้ได้เลยนะ ต่อไป เอช สิบสาม ใครเอ่ย
พาราออกมา
เอช สิบสาม ใครฮะ อันนี้ที่นั่งเท่าไหร่เอ่ย อ๋อ ดี สิบสี่ โอเคครับเดี๋ยวรอด้านนี้แป๊บนึงนะครับอ่ะคนต่อไปเชิญเลยอ่ะตัวเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ปะ
ดูถ่ายกับจุมนะถ่ายกับน้องนะไอ้ยิ้มเลย
นะฮะตรงกลางไงลูก อ๋อนี่มาด้วยกันใช่ไหมฮะ คนละรางวัลเอานั่งอยู่ข้างกัน โอเคเขานั่งคู่กัน
เป็นพี่น้องกัน
ให้น้องด้วยนะครับโปสเตอร์สูงกว่าน้องอีกนะครับ
เอ้ ย
อย่าบังหน้าลูก ผมพูดหนูไม่ได้อยากจะบังพี่อะไร โอเค สนุกไหมครับหนังวันนี้ ตัวเล็กสนุกไหม โอเคครับคนต่อไปเชิญเลยครับ โอเคครับ ดี สี่ ครับ D ด็อก สี่ อยู่ไหนเอ่ย ดี สี่ ครับ ใครเอ่ยเชิญเลยฮะ มีไหมครับ ดี สี่ เมื่อกี้เห็นยกมืออยู่เมื่อกี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับใหม่นะครับ โอเคครับขออีกหนึ่งรางวัลครับ
อะไรอ่ะ
เอ่อ H สามครับ
โอเค
นี่ครับ
Yeah.
เชิญครับ
แฟนบอยแฟนบอย แล้วพ่อแบบแท็กกับผู้ชายคือจะเก๊กหล่อไงประเด็นโลกเราอะ
เรียบร้อยเชิญเลยครับยินดีด้วยครับ
เออถ่ายไม่ทันทำตัวหล่อมาก โอ้โหโอ้โห
เอาเมื่อกี้หนึ่งท่านหายเข้าไปแล้วเหรอฮะเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมหน่อยได้ไหมครับอีกท่านหนึ่งเมื่อกี้เข้าไปแล้ว
หล่อมาก
ไทยกับเด็กก็คือ
สะดวกไหม
ดูเด็กสิ
ไม่สะดวกไม่เป็นไร
น่ารักมาก
เออเราไปรักเลยเด็กก็นะ
เชิญเลยครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันนะครับสำหรับผู้โชคดีของเรา
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทุกท่านครับยังไงแล้วนะฝากสนับสนุนกันต่อด้วยนะครับความสนุกสนานของเราในครั้งนี้ครับความยิ่งใหญ่ต่างๆนี่คือฝีมือนะครับคนไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ
มองเด็กแบบว่าลูกนะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการฉายนะครับพร้อมกันทั่วประเทศครับนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์ครับสิบเอ็ดตุลาครับในโรงภาพยนตร์นะ
เออ
แอนิเมชันฝีมือคนไทยนะครับ ไม่นานเกินรอไปชมกันต่อเนื่องได้เลย ยินดีด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวให้ พี่พีทครับ แล้วก็ต้าครับ เดี๋ยวเราฝากให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ได้รับชมก่อนใครไปฝากกระจายข่าวสักนิดหนึ่งครับให้คนได้เข้ามาสนับสนุนครับกับตัวแอนิเมชันไทยของเราครับ
อัดวิดีโอไว้ไว้โปรโมทนะ
โอเคครับก็ถ้าใครดูเสร็จแล้วอ๋อก็เสร็จหมดแล้วใช่โอเค ทุกคนก็อย่าลืมไป รีวิวกันนะครับรีวิวกันแล้วก็แบบอ่าไปบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณป้าคุณอาคุณน้าคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าแอนิเมชันไทยเรื่องนี้ดีมากนะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์คือเราสามารถดูเรื่องนี้แล้วรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยได้เลยอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยครับไปไปไป spoil ไม่ไม่ spoil ดีกว่าก็ไปไปรีวิวครับใช่ฝากด้วยครับ
ครับผม
เพียงกล้า
พี่พีทครับเชิญครับ
ก็ขอฝากเรื่องภาพยนตร์เรื่องนักรบมนตราเอาไว้ด้วยนะครับ ก็คือทีมงานทุกคนเนี่ยทุ่มเทกัน สุดพลังแล้วฮะสุดร้อยเปอร์เซ็นต์และอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันส่งต่อครับว่าเราประทับใจเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทุกฝ่ายเลยทีเดียวครับที่ทำให้ความยิ่งใหญ่ของเราครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับ Lip Studio ครับวราบาย จี ดี เอช ครับ Japan Anime Movie Thailand Good Thing Happen ครับแท็กก้าไทก้านมตามะลิยาดมหงไทย อี เอฟ เอ็ม ครับ The Matter Capital ครับ Content Thailand กระทรวงวัฒนธรรม และโรงภาพยนตร์ครับพารากอนซีนีเพล็กซ์ศูนย์การค้าสยามพารากอนและขอขอบคุณนะฮะทุกทุกท่านที่อยู่ที่นี่